สวัสดีครับ จบเรื่องแล้วครับฉากสุดท้ายแล้วครับ ล่อขึ้นเตยล่า ปีนี้ ช่องลำเลืองผมเล่น เป็นหลักตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ผ่อนสีแกงมากกะสิหนายื้อจักหน่อยนะครับ สวัสดีคนตื่นเช้าทุกท่านนะครับแล้วก็คนนอนดึกทั้งหลายครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับกำลังจะจบเรื่องแล้วก็ ค่ำนี้ก็อยู่ที่อุดรอีกหนึ่งวัน ค่ำนี้ก็อยู่อุดรอีกครับผม ง่วงนอนมื้อนี้ง่วงแห้ง แต่พี่น้องหน้าเวทีกระมวลครับ พี่น้อง ทั้งสปป.ลาวกับมาเพราะว่า อำเภอบ้านผือมันก็สิติดกับทาบอติดกับสีเชียงใหม่ไป ข้ามไปเวียงจันทน์สิพี่น้องเวียงจันทน์มันก็ข้ามมาเบิ่งยามเวลามาแสดง ย่านนี้นะครับ คุณครูวีระพิมพ์สิริสวัสดีครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้นอนยกมือขึ้น ผู้ใดตื่นเช้ากดหัวใจสีส้มมาครับ แต่ว่าส่วนมาก เชื่อว่าคนบ่ทันได้นอนหลายกว่า ผู้ใดมียาดีแก้เสียงแหบเอามาส่งนี่เด้อครับ แม่ตุ๊กตาสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแม่เข้ากลุ่มปิดเลย หายไปใส่นึกว่ามันแม่หายไปใส่แล้ว น้ำหนักขึ้นมา คงที่แล้วครับ ตอนนี้กลับมาหนัก66 67พยายามชะลอให้มันอยู่ประมาณนี้เบิ่งมันสิได้บ่ปกติผมจะหนักอยู่ที่70แต่เมื่อกี้ลดลงมาเหลือ63แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นตึงๆแล้วพี่น้อย ชุดเริ่มเป็นตึงๆแล้ว ค่ำนี้เจอกันที่วัดศรีนครารามแม่นครับ วัดศรีนครารามวัดใหญ่ อำเภอกุมภวาปี มาทุกปีครับ เพราะว่าเป็นลูกฮักหลวงพ่อเพิ่นเมตตา หลวงพ่อเพิ่นสงสารให้ บอยศรีชัยมาแสดงทุกปีตั้งแต่ตั้งวงเลยครับ แล้วก็กุมภวาปีอีกวัดหนึ่งนั่นก็คือวัด หน้าเวทีคนเยอะมากครับขอบคุณครับ วัดจอมศรี วัดจอมศรีนี่เป็นเดือน3วัดดงเมืองสิเป็นเดือน4ประมาณนี้นะสุปี ซับหนาน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันแจ้งแล้วกันเนาะบ่ซับ แดดออกพี่น้องเห็นโตจริงแล้วย่านพี่น้องตกใจ คันเฮาบ่เรียบร้อย อย่างไรก็หล่อครับลูกชายขอบคุณแม่น้ำฝนครับ เคยรอ เมื่อยบ่ขาโอ้ยแบบคำถามนี้มันรู้สึก ตึ๊บ มันรู้สึก เป็นคำถามที่รู้สึกฟังแล้วรู้สึก ซึ้งมากเลย รอ1 พฤศจิกาบุญบั้งไฟบ้านสักโพนทองครับผม เจอกันครับ กำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้อยครับผม ฉากจบแล้วครับสิจบเรื่องแล้ว หัวหน้าต้องอยู่จนเตยล่าโอ้ยผมเล่นจนจบเรื่องเลยครับ เล่นถึงฉากจบทั้งสองเรื่องเลยครับผม สิ้นเดือนเจอกันกทมเจอกันอีกแล้วไปกวนอีกแล้ว ขอให้แฟนคลับใจเกินร้อยพลังเยอะๆนะครับ เราจะต้องได้เจอกันหลายครั้งแต่ละปี ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งจ้ายังเบิ่งอยู่จากอิงแลนด์คนสารคามคือกันถ้ามีโอกาสกลับไทยสิไปเบิ่งหมอลำน้องบอยน้องแอนเดอร์ขอบพระคุณครับ มาให้กำลังใจครับ รักษาสุขภาพนะครับอยู่ทั้งเมืองนอกอากาศอาจสิบ่คือบ้านเฮาเอื้อยอยู่เยอรมัน ฮักต้าวแฝด ไปเมามือนี้วันเกิดเอื้อยอ๋อ สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับผม